โมมากิน ชาแนล
โอ้ลูกค้าเยอะมากเลยสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนเยาวราชค่ะนี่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 มีความเป็นจีนอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
คุณเหมยค่ะคุณเหมย
โต๊ะหนึ่งขนมปัง25 บาทนะคะ
คุณเอมครับคุณเอม คุณเอมครับ
ไส้ทะลักกันเลยนะคะเนี่ยเป็นขนมปังปิ้งเจ้าดังเยาวราชเลยนะคะ
คุณแจ๊สค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณแจ๊สค่ะ
เบลครับคุณเบล
อ๋อเริ่มแรกเขาก็จะมาจดคิวตรงนี้นะนี่ค่ะ มีเมนูอะไรบ้างเขามีดินสอให้นะคะ เนยน้ำตาล20เนยราดสังขยา25เนยราดพริกเผา25เนยราดช็อกโกแลต25นะคะ เนยราดถั่ว25นะคะส่วนใหญ่จะ25 บาทนะคะ
เล่นคุณฟิวครับ
ขอใบหนึ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ๋อหยิบบัตรคิวก่อนนะจ๊ะนี่อันนี้คือว่าเป็นบัตรคิวด้วย มีทั้งหมด10รสชาติเลยนะคะดิโอ้ อันนี้ร้านเดียวกันปะคะ ร้านเดียวกันเลยนะคะ โหดูแบบผ้าจะนุ่มมากเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ โหนุ่มแบบ จับนี่แทบจะยุบเลยนะคะเนี่ยแค่ดู นะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะ อ๋อเขาต้องพับก่อนนะคะ ขออนุญาตยืนตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ ยืนตรงนี้แป๊บนึงนะ
เจอกันอะไรล่ะไม่คุยกันแล้วจบกันแล้วก็จบกันไปมาลำไย
ขา 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ เขาก็จะทับทับทับนะคะ เป็นเตาถ่าน เป็นเตาถ่านใช่ไหมจ๊ะ เตาถ่านเลยนะ ทับทับทับนะคะ
คุณมุกค่ะคุณมุก
ต้องกดกดด้วยนะคะ อันนี้คือว่าปิ้งเสร็จแล้วเขาจะไว้ข้างบนแล้วนะคะ อ๋อ นุ่มๆกันเลย อ๋อ นี่เขาก็จะมาหยิบตรงนี้นะ พอเสร็จแล้วเขาก็จะวางเป็นชั้นๆ เป็นตับๆอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนมากๆเลย ขออนุญาตนะจ๊ะ
ไม่ดอกยนต์เหมือนกันยัง
มาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเนยถั่วเนาะ
จ้านี่เนยถั่วจ้า
นมอันนี้กาแฟ
จ้า
นะจ๊ะ
อันนี้พริกเผานะคะ
พริกเผา อันนี้พริกเผาเหรอจ๊ะ
จ้าอันนี้พริก
อ๋อพริกเผา โอ้น่ากินมาก นะคะ นี่กาแฟ นะคะ ขอดูหน่อยนะจ๊ะ นี่โอ้โหเยอะมาก ขอบคุณค่ะ แล้วก็นี้เป็นสับปะรดเป็นส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้เป็นชาไทยถูกไหมคะ
ขยะไข่ค่ะ
สังขยาไข่นะจ๊ะ เขาก็จะทำตามบิลนะคะ นมข้นเดี๋ยวเราดูนมข้นกัน
เท่าไหร่คะ
นี่นมข้นนะคะขาวมาก น่ารับประทานมากค่ะ คนเยอะมากๆเลย มีไส้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นมค่ะนม นะคะ นม อันนี้เป็นพริกเผาค่ะ นี่ค่ะได้บิลแล้วนะจ๊ะ อ๋อขายขนมปังเปล่าด้วยนะจ๊ะ เชิญจ้า
ขอหยิบทิชชู่หน่อยนะ
เป็นสังขยาไข่ค่ะ สังขยาไข่นะคะ
ซื้อมา
ค่ะ เขาก็ช่วยกันอยู่สองคนนะคะ โทษจ้าขอโทษจ้า อันนี้เป็นอันเดียวนะจ๊ะ
เท่าไหร่คะพี่ 5 บาทค่ะ
ร้านขนมปังเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราชเมนูขนมปังกรอบนุ่มนอกในนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก้อนละ25 บาทกันเลยนะคะ โอ้ไส้นมขายดีสุดเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ